ກາບສະບາຍດີທຸກຄົນ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Mr sone Channel. ກ່ອນອື່ນໝົດກໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດກັນແດ່ຕອນນີ້? ບັນຍາກາດທາງຝັ່ງລາວ ບັນຍາກາດທາງຝັ່ງໄທເປັນຈັ່ງໃດ? ຮ້ອນຫຼືໜາວ? ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເດືອນເມສາເນາະທຸກຄົນເນາະ, ເປັນເດືອນ 4 ອີກບໍ່ກີ່ມື້ກີ່ວັນກໍຊິຮອດວັນປີໃໝ່ເນາະທຸກຄົນ, ວັນສົງການ. ກໍຊິມີພີ່ນ້ອງຫຼາຍຄົນຫຼາຍທ່ານໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວ ກໍຕ້ອງລະມັດລະວັງຮັກສາສຸຂະພາບຕົວເອງເດີທຸກຄົນເດີ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ ເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງໂຮງຮຽນນານາຊາດຢູ່ປະເທດໄທທີ່ມີຄ່າເທີມຫຼາຍທີ່ສຸດເນາະທຸກຄົນເນາະ, ວ່າໂຮງຮຽນນີ້ຊິເປັນຈັ່ງໃດ, ຊິມີພື້ນທີ່ຫຼາຍບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນຈັ່ງໃດ, ມີຄົນມາຮຽນຫຼາຍບໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພື່ອບໍ່ເປັນການຊັກຊ້າເສຍເວລາ ເຮົາມາຮັບຊົມໄປພ້ອມກັນເລີຍວ່າໂຮງຮຽນນີ້ຊິເປັນຈັ່ງໃດ.
วันนี้เป็นวันที่ 10 กันยายน 2020 นะฮะทุกคน เป็นวันเปิดเรียนวันแรกของโรงเรียน King's College International School Bangkok นะครับ ที่นี่เป็นโรงเรียนนานาชาติสัญชาติอังกฤษที่มาเปิดสาขาที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะฮะ ที่อังกฤษนะครับ โรงเรียนแห่งนี้มีชื่อว่า King's College School Wimbledon หรือว่า
King's College
King's Wimbledon ที่เนี่ยเป็นโรงเรียนระดับท็อปของประเทศอังกฤษเลยนะครับ ประมาณ 1 ใน 4 หรือประมาณ 25% ของเด็กที่จบจากที่นี่นะฮะ จะสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดหรือเคมบริดจ์ได้นะครับ ซึ่งเป็น 2 มหาวิทยาลัยที่เป็นระดับท็อป 10 ของโลกนี้เลยนะฮะ ค่าเล่าเรียนของที่เนี่ยจะเริ่มต้นที่ปีละ 500,000 บาท ไปจนถึงปีละ 1 ล้านนะฮะ ซึ่งจัดว่าเป็นโรงเรียนนานาชาติที่ราคาสูงที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งก็ว่าได้ ดังนั้นในวันนี้ผมจะพาไปดูกันว่าเขามีการเรียนการสอนกันยังไง และเด็กที่นี่เขาใช้ชีวิตกันอยู่ยังไง ไปชมกัน ที่ตั้งของโรงเรียน King's Bangkok นะครับ ตั้งอยู่ในย่านรัชดาพระราม 3 นะฮะ ตัวโรงเรียนมีเนื้อที่ทั้งหมด 22 ไร่ครึ่ง โดยจะแบ่งเป็นอาคารต่างๆ ที่ล้อมรอบตัวสนามฟุตบอลของโรงเรียนเอาไว้นะครับ รวมพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 42,000 ตารางเมตรนะฮะ อาคาร 3 อาคารที่อยู่ด้านหน้าติดกับทางเข้าเนี่ยจะเป็นส่วนของ Facility ต่างๆ ของโรงเรียนนะครับ ส่วนตัวอาคารเรียนเนี่ยจะอยู่ถัดเข้าไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ แล้วก็จะมีอาคารสำหรับเด็กเล็กนะครับ ที่เรียกว่า Early Years นะครับ แยกออกไปต่างหากทางด้านหลัง ซึ่งจะมี Facility เป็นของตัวเองโดยเฉพาะเลยครับ ส่วนแรกสุดที่อยากจะพามาดูของโรงเรียนนี้นะครับทุกคน คือตรงด้านหน้าสุดของโรงเรียนเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุด drop off ที่ผู้ปกครองเนี่ยเขาจะขับรถเข้ามา แล้วก็รับส่งบุตรหลานกันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ จะเห็นว่าเขาจะให้ความสำคัญกับพื้นที่ตรงนี้มากเลยนะฮะ พื้นที่ตรงนี้จะใหญ่มาก เพราะว่าเขาจะเป็นห่วงเรื่องของการจราจรที่มันจะแบบชอบติดออกไปนอกโรงเรียนนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยให้มันมีพื้นที่อยู่ภายในโรงเรียนที่รถสามารถวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยที่อยากจะให้ดูนะครับคือลักษณะการตกแต่งของตัวสถาปัตยกรรมของโรงเรียนนะครับ สิ่งที่เขาจะชอบใช้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่มันเป็นอิฐแดงนะครับ อันเนี้ยคือเขาต้องการให้ธีมการตกแต่งเนี่ยมันไป sync กับที่วิมเบิลดันที่อังกฤษ ทางบริเวณด้านหน้าโรงเรียนเนี่ยจะมีโซนที่เขาตั้งเสาธงนานาชาติอยู่นะครับ จะเห็นว่ามีธงชาติของหลายชาติมากๆนะทุกคน
ธงชาติ
อันเนี้ยเขาจะตั้งตามสัญชาติของเด็กๆ ที่เขาเข้ามาเรียนที่นี่นะครับ และถ้าเกิดมีเด็กๆ คนใหม่ที่เข้ามาแล้วมีสัญชาติใหม่เนี่ยเขาจะตั้งเสาธงอันใหม่แล้วก็เชิญธงให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นเกียรติกับประเทศนั้นๆนะฮะ หลังจากที่เขา drop off ส่งเด็กๆ ลงจากรถแล้วนะครับเขาก็จะเดินเข้ามาผ่านระบบ Security ตรงนี้ ทั้งเด็กและผู้ปกครองที่จะผ่านเข้าไปข้างในเนี่ยจะต้องผ่านการสแกนใบหน้า หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะต้องมีการแตะบัตรนะครับถึงจะผ่านเข้าไปได้นะฮะคนแปลกหน้าก็ไม่สามารถเดินเข้าไป เมื่อเราเดินถัดเข้ามาข้างในนะฮะก็จะมาพบกับพื้นที่ภายในบริเวณโรงเรียนนะครับ ด้านขวาของผมตรงนี้จะเป็นออฟฟิศสำนักงานของคุณครู แล้วก็staff ที่เขาทำงานอยู่ที่นี่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยพาไปดูทีหลัง ก่อนอื่นจะขอพาไปดู Facility ต่างๆ ที่อยู่ภายในโรงเรียนก่อนนะครับ เริ่มจากตัวสนามฟุตบอลอันนี้ อันนี้จะเป็นสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานที่โรงเรียนจะใส่มานะฮะ ซึ่งหญ้าที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นหญ้าเทียมนะครับ มาตรฐานระดับฟีฟ่า สาเหตุที่เขาใช้หญ้าเทียมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะได้สามารถใช้งานได้ตลอดปี โดยที่ไม่ต้องรอว่าหญ้ามันจะเขียวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ ส่วนเดินถัดเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งจะมีโซนที่เป็นสนามเทนนิสนะครับ สนามเทนนิสเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คอร์ตนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในร่ม 2 คอร์ต แล้วก็จะมีอยู่ด้านนอกที่เป็นกลางแจ้งอีก 2 คอร์ต และถัดมาทางฝั่งนี้จะมีร้านกาแฟนะฮะ อันนี้จะเป็นร้าน Dean and DeLuca นะครับ ซึ่งผู้ปกครองที่เขามารับส่งบุตรหลานก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้ แล้วรวมถึงบุคลากรในโรงเรียนก็สามารถมาซื้อกาแฟตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อาคารแรกสุดที่อยากจะพามาดูนะครับทุกคนคืออาคาร Sport Hall นะฮะ ซึ่งอันนี้จะเป็นสนามกีฬาในร่มขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่เท่ากับสนามบาสเกตบอล 3 สนามรวมกันนะทุกคน สาเหตุที่เขาแบ่งเป็น 3 สนามเนี่ยจะสามารถจัดคลาสได้พร้อม ๆ กันถึง 3-6 คลาสนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวันไหนมีการแข่งขันนะฮะทุกคน คือเขาจะมีแป้นบาสแบบที่พับลงมาจากเพดานได้นะฮะ เพื่อให้กลายเป็นสนามขนาดใหญ่ตรงกลาง แล้วให้เด็กๆเนี่ยมานั่งล้อมรอบเพื่อชมการแข่งขันอันนี้นะครับ ส่วนบริเวณชั้น 2 เนี่ย ถ้าเกิดเรามองขึ้นไปจะมีเหมือนกับระเบียงที่อยู่ข้างบน อันนั้นคือเป็น jogging track ด้วยนะครับ ให้เด็กๆเขาสามารถวิ่ง warm up กันก่อนได้ อีกด้านหนึ่งของตัว Sport Hall เนี่ยจะมี climbing wall ด้วยนะครับสำหรับให้เขาเรียนพวก mountain climbing เพื่อให้เด็กๆเนี่ยจะฝึกการใช้มือเพื่อปีนป่าย เดินถัดมาอีกอาคารหนึ่งนะครับ ตัวอาคารนี้จะเป็นอาคารสระว่ายน้ำนะฮะทุกคน ทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะใส่สระขนาด 25 คูณ 50 ไซส์โอลิมปิกแบบมาตรฐานเอาไว้นะครับ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถใช้เรียนว่ายน้ำได้นะฮะ แล้วถ้าเกิดกรณีที่แบบมี 2 คลาสพร้อมกันเขาสามารถแบ่งครึ่งเพื่อให้เป็นสระขนาด 25 คูณ 25 2 อันได้ด้วยนะครับ แล้วตัวสระก็จะแบ่งเป็น 10 ลู่ สามารถจัดการแข่งขันได้ มีscoreboard นะฮะ ด้านข้างมีอัฒจันทร์สำหรับให้เด็กๆเขาขึ้นไปนั่งชมการแข่งขันได้แบบนี้นะครับ ซึ่งพอมันมีอะไรแบบนี้เด็กๆเขาจะเรียนรู้ผ่านกระบวนการพวกนี้ได้ด้วย ส่วนถัดมานะฮะทุกคนเราจะเดินไปยังอาคารข้างๆนะครับ ซึ่งตรงทางเดินที่เราเดินอยู่เนี้ยจะเป็นสกายวอล์กนะครับ ที่เนี่ยคือทุกๆ ตึกอ่ะเขาจะมีสกายวอล์กเชื่อมกันถึงหมดเลยนะฮะ เด็กๆที่เขาขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องลงไปเดินข้างล่างนะครับเขาสามารถเดินข้างบนได้อย่างสบายๆ ด้านข้างของเราตรงนี้ที่เห็นเป็นสีส้มๆเนี่ยนะครับ อันนี้คือโซนที่เขาเรียกว่า Amphitheater นะครับ ตัว Amphitheater มันจะเป็นเหมือนกับเวทีจัดกิจกรรมกลางแจ้งนะฮะ ในช่วงเย็นๆที่แบบแดดมันไม่ร้อนมากเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งให้เด็กๆเขาได้ออกมาแสดงออกทำกิจกรรมต่างๆ Facility ทั้งหมดเหล่านี้นะฮะ ถามว่ามีไปทำไมนะครับ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เขามีเพื่อ support กิจกรรมที่เรียกว่า co-curricular activities นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนที่เด็กๆ จะได้ลอง ใน 1 ปีเนี่ยเด็กๆ จะได้ลองกิจกรรมเหล่านี้เล่นกีฬาทำอาหารเล่นดนตรีอะไรพวกนี้ประมาณ 12 อย่าง เขาจะไม่มีการสอบวัดผลนะครับ คือเด็กๆ เนี่ยจะไม่ถูกจัดว่าทำได้ดีหรือไม่ดีไม่ถูกกดดันนะครับ แต่ให้เขาได้ลองอย่างเต็มที่ว่าเขาชอบในสิ่งที่โรงเรียนเนี่ยได้ทดลองให้หรือเปล่า อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรนะครับ แต่ว่าจะไม่ต้องมีการสอบ ที่ตึกนี้นะครับทุกคนยังมี Facility อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คือ Auditorium แห่งนี้นั่นเองทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหอประชุมมีพื้นที่ขนาดประมาณ 600 ที่นั่ง จะเห็นว่าการตกแต่งของที่เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ คนออกแบบที่นี่คือคุณสมิธโอบายวาทนะครับ เจ้าของบริษัทสถาปนิกกรุงเทพนะครับ เขาเป็นคนออกแบบทั้งโรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ โรงละครสยามพิฆเนศนะครับ เขาก็มาออกแบบตัว Auditorium แห่งนี้ให้กับ King's Bangkok ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเขายังเป็นคนออกแบบโรงเรียนนี้ทั้งโรงเรียนเลยนะฮะทุกคนก็คือสุดยอดมากๆนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูครับ คือตัวจอ LED ที่ติดอยู่บนผนังนะฮะบนเวทีของ Auditorium แห่งนี้คือจอนี้จะเป็นจอขนาด 520 นิ้วนะทุกคนใหญ่มาก คือถ้าเกิดเอาจอนี้มาวางบนพื้น จะมีพื้นที่ประมาณ 66 ตารางเมตรนะครับ คือใหญ่ประมาณคอนโด 2 bed 1 unit สาเหตุที่เขาใช้เป็นจอแบบนี้แทนที่จะใช้พวกโปรเจคเตอร์นะครับ คือจอพวกนี้มันจะมีความสว่างที่มากกว่าโปรเจคเตอร์ ดังนั้นเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องดับไฟทั้งหมด เพื่อให้คนดูเนี่ยมองเห็นคอนเทนต์ที่อยู่บนจอ เดินถัดลงมานะฮะจากตัว auditorium เนี่ยเราจะมาพบกับโซนที่มันเป็นเหมือนกับใจกลางของตัวโรงเรียนแห่งนี้นะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าตรงนี้มันจะเป็นโซนที่เป็นออฟฟิศเป็นพื้นที่นั่งทำงานของแบบ staff อะไรต่างๆ ที่อยู่ภายในโรงเรียนนะครับ ตัวอาคารแห่งนี้จะมี Facility หลาย ๆ อย่างประกอบเข้าด้วยกัน อย่างทางขวามือของผม ตรงนี้จะมี concert hall นะครับ เป็นห้องสำหรับจัดคอนเสิร์ตโดยเฉพาะนะฮะ แล้วก็จะมีตัว Dance Studio เป็นพื้นที่สำหรับซ้อมเต้นนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโซนห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดจะมีการแยกระหว่างเด็กเล็กกับเด็กโตด้วยนะครับ เพื่อให้คอนเทนต์ที่อยู่ในห้องสมุดเนี่ยมันแยกแตกต่างกัน และด้านในสุดลึกเข้าไปข้างในก็จะเป็นทางเดินเข้าไปยังตัวอาคารเรียนของเด็ก ถัดมานะฮะทุกคนเราจะพามาดูโรงอาหารของที่นี่กันบ้างนะครับ ว่าเด็กๆเขาทานอะไรกันนะฮะโรงอาหารที่เนี่ยจะแบ่งเป็นหลายโซนนะทุกคนมีอาหารหลายประเภท จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีทั้งโซนอาหารไทย มีทั้งโซนอาหารฝรั่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวสลัดบาร์ด้วยนะครับ ซึ่งอาหารในแต่ละวันเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับใน 1 เดือน แล้วก็ค่าอาหารเนี่ยมันจะรวมอยู่ในค่าเล่าเรียนทั้งหมดแล้วนะครับ โดยที่เด็กๆสามารถกินได้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ตักได้ไม่อั้นนะฮะ แล้วมันยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีมากเลย คือเด็กๆที่เนี่ยจะได้ทานอาหารพร้อมๆกับคุณครูของเขาเลยนะครับ บางทีนั่งโต๊ะเดียวกันกินด้วยกันเลยนะฮะ มันเหมือนกับเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเด็กนักเรียนกับคุณครูด้วยนะครับ ถัดมานะครับทุกคนเราจะไปดูกันว่าที่นี่ตึกเรียนเขาเป็นยังไงนะฮะ ไปดูว่าเด็กๆเขาอยู่ในห้องเรียนแบบไหนนะครับ คือตัวตึกที่เราอยู่ตอนนี้มันจะมีห้องเรียนอยู่หลายห้องมากเลย แต่เขาจะแบ่งเป็น 2 ชื่อนะฮะ ชื่อหนึ่งเขาจะเรียกกลุ่ม Bangkok อีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเรียกว่ากลุ่ม Wimbledon นะครับ Bangkok ก็จะมีหลายห้อง Wimbledon ก็จะมีอีกหลายห้อง ซึ่ง Bangkok จะเป็นสำหรับเด็กเล็ก แล้ว Wimbledon จะเป็นสำหรับเด็กโตนะครับ คือระบบการศึกษาแบบของโรงเรียนเนี้ยเขาจะใช้เป็นระบบอังกฤษนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับระบบไทยบ้านเรา บ้านเราก็จะมีอนุบาลประถมมัธยมใช่ไหมครับ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น year นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ year 1 ถึง year 13 year 1 ถึง year 6 เนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกว่า Junior School แล้วก็ Year 7 ถึง Year 13 เขาจะเรียกว่า Senior School นะครับ ถ้าเกิดเด็กกว่านั้นอีกเนี่ยเขาจะเรียกว่า Prep School Prep School ก็คือจะเป็นแบบ Pre Nursery Nursery แล้วก็ Reception นะครับผม ที่โรงเรียนนะครับเขาจะประตูเปิดประมาณ 7 โมงนะฮะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยพอมาถึงโรงเรียนปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะเข้าห้องเนี่ยเขาจะเข้าห้องได้ประมาณ 7 โมงครึ่งแล้วก็คลาสเนี่ยจะเริ่มประมาณ 7 โมง 50 นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาเดินเข้ามาแล้วเขาจะมีเวลาอยู่แป๊บหนึ่งก่อนที่จะเข้าห้อง พื้นที่ด้านหน้าห้องเรียนเนี่ยเขาเลยจะทำเป็นลานกว้างๆแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าแบบมีพื้นที่ให้เด็กๆเนี่ยสามารถวิ่งเล่นวิ่งไปวิ่งมาได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าห้องเรียนเนี่ยมันจะมีเหมือนกับช่องเก็บของ จะเรียกว่าล็อกเกอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้มีประตูปิดนะฮะ คือมันจะเป็นพื้นที่ให้แบบเด็กๆเขาเก็บกระเป๋าเก็บของส่วนตัวไว้ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับการเสริมสร้างให้เขารู้จักมีพื้นที่ส่วนตัวที่เขาจะต้องดูแลเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ก่อนที่เขาจะเข้าห้องเรียน ส่วนเข้ามาในห้องเรียนนะฮะทุกคนห้องเรียนของที่นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะไม่ได้นั่งเป็นแบบโต๊ะเดี่ยวๆแบบโรงเรียนไทยแล้ว ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะนั่งกันเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับ ในห้องเรียนก็จะมีคุณครูประจำชั้น 1 คนเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็จะมีคุณครูคนไทยเป็น assistant teacher ที่จะเป็นผู้ช่วยอีกหนึ่งคนนะครับ ภายในห้องเนี่ยคุณครูก็จะมีกระดานไวท์บอร์ด มีบอร์ดที่สำหรับแบบติดพวกงานคราฟต์งานศิลปะต่างๆนะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่จะเป็นทีวี Interactive Screen นะครับที่สามารถแบบเวลามีสื่อการสอนอะไรต่างๆเนี่ยคุณครูสามารถฉายจากคอมพิวเตอร์ หรือมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาที่หน้าจอได้ให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะสังเกตได้คือแสงสว่างภายในห้องเนี่ยมันจะเยอะมากนะครับ คือนอกจากเขาจะติดไฟแล้วเนี่ยเขาจะใส่กระจกเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่ที่จะแบบให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาให้เด็กๆเขาอยู่แล้วเขาไม่รู้สึกอึดอัด แล้วมองออกไปข้างนอกก็เห็นวิวข้างนอกได้ด้วยนะครับ และนอกจากระบบห้องเรียนนะครับ ที่นี่ยังมีอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจด้วยนะฮะก็คือระบบ House System นะครับซึ่งผมอยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ คือเด็กหนึ่งคนเนี่ยจะได้รับการ assign ให้อยู่ใน house หรือบ้านนะครับ ใครนึกไม่ออกให้นึกถึงบ้านแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แต่ละคนก็จะอยู่ในบ้านแต่ละบ้านนึกออกไหมฮะ ซึ่งในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะมีเด็กมากกว่า 1 ระดับชั้นปีนะครับ จะมีทั้งรุ่นพี่มีทั้งรุ่นน้อง อันนี้มันเป็นระบบที่ทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยสามารถมีinteraction ได้เจอผู้คนที่นอกเหนือจากเพื่อนร่วมห้องอ่ะ ได้เจอเพื่อนต่างห้อง ได้เจอเพื่อนต่างระดับชั้น มีรุ่นพี่ที่เขาให้คำปรึกษา มีรุ่นน้องที่เขาจะต้องดูแลนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีคุณครูประจำ house ด้วยนะฮะ เรียกว่า head of house นะครับ เขาจะเป็นคุณครูที่จะคอยดูแลเด็กๆ ที่อยู่ใน house ของเขานั่นเองทำให้การที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยมีทั้งห้องเรียน มีครูประจำชั้นดูแล กับมีคุณครูที่เป็น head of house ดูแลเนี่ย เด็กคนหนึ่งจะได้รับการดูแลอย่างรอบด้าน และได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น ส่วนตึกสุดท้ายนะครับจะเป็นตึก early years นะครับ คือจะเป็นตึกสำหรับเด็กเล็ก ซึ่งจะตั้งอยู่ด้านในสุดของตัวโรงเรียนเลยนะทุกคน สาเหตุที่เขาทำแบบนี้มันจะเป็นปัญหาเรื่องของ security นะครับ คือเด็กเล็กๆเนี่ยเขาต้องการความปลอดภัยที่มันสูงกว่า แล้วก็เขาต้องการแยกเด็กเล็กออกจากเด็กโตด้วย เพราะว่า 2 กลุ่มนี้จะมีพัฒนาการที่แตกต่างกันนะครับ ผู้ปกครองเนี่ยที่เดินมาส่งเด็กๆเนี่ยสามารถเดินมาแล้วมา drop ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับ คือจะสังเกตเลยว่าพื้นที่ของเด็กเล็กเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเด็กโตนะ ในอาคารแห่งนี้พวกห้องเรียนเนี่ยเขาจะวางอยู่รอบๆนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยมันจะเป็น Open Space ขนาดใหญ่นะครับ ให้เด็กๆเนี่ยเขามีพื้นที่แบบวิ่งเล่นเจี๊ยวจ้าวเล่นของเล่นอะไรต่างๆ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ การตกแต่งที่อยู่บริเวณนี้มันจะมีความแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ จะสังเกตว่าจะมีแบบอุโมงค์ต้นไม้ มีต้นไม้ขนาดใหญ่ทำเสาเป็นรูปต้นไม้นะฮะ อย่างตรงบริเวณฝ้าเนี่ยเขาจะมีทำเป็นรูปก้อนเมฆด้วยอะไรแบบนี้ทุกคนก็คือจะแบบเพิ่มความน่ารักสดใสให้กับเด็กๆนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้สังเกตนะครับ คือการใช้สีที่อยู่บริเวณตรงนี้ จะสังเกตว่าที่เนี่ยเขาจะเลือกใช้สีที่มันเป็นแบบสีที่มันค่อนข้าง plain ๆขาว สีไม้ธรรมชาติอะไรพวกนี้เขาจะไม่เลือกใช้สีฉูดฉาดเท่าไหร่ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเป็นการ force จินตนาการให้เด็กคิดถึงสีต่างๆ เหล่านั้นน่ะแบบเหมือนกับจำไปในหัวนะฮะแต่ความจริงอ่ะคือถ้าเกิดเราทำให้มันเป็นสี plain ๆแบบนี้เด็กๆเขาจะมีพัฒนาการด้านจินตนาการที่มันดีกว่าเดิม แล้วสำหรับเด็กเล็กเนี่ย Facility เขาก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะ ทุกคนมีทั้งสนามเด็กเล่น มีทั้ง Playground มีสระว่ายน้ำมีโอ้ยอะไรต่างๆ เยอะแยะ ซึ่งมันจะมีความไม่เหมือนกับเด็กโตตรงที่ว่าเขาจะมีการทำสเกลของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยให้มันเหมาะสมกับเด็กๆ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่พิเศษมากเลย คืออันนี้ครับ ห้องครัวนะฮะทุกคน คือห้องนี้จะเป็นห้อง cooking class แล้วคือดูความน่ารักของเตาดิทุกคน คือแบบเป็นเตาที่แบบเด็กๆเขาก็จะมาแบบปรุงอาหารทำอะไรอยู่ตรงนี้มีเตาไฟฟ้ามีที่ดูดควันนะฮะ มีซิงค์สำหรับล้างจาน แล้วจะสังเกตว่าเนี่ยอันเนี้ยเป็นสำหรับเด็กเล็ก อันนี้สำหรับเด็กโตขึ้นมานิดนึงจะมีความต่างของเคาน์เตอร์ที่มันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีมุมที่แบบเป็นโซนเตาอบที่เป็นระดับคุณครูให้สามารถใช้ได้ ซึ่งเขาบอกว่าปกติเด็กๆอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มักจะไม่ค่อยได้ให้ทำอาหารหรอกนะครับ เพราะว่ามันจะเลอะบ้าง มันจะวุ่นวาย มันขี้เกียจเก็บล้างบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเด็กๆจริงๆก็ควรจะต้องรู้จักวิธีการทำอาหารไว้บ้าง ดังนั้นเขาก็เลยมี Facility ส่วนนี้ไว้ให้ด้วย และสุดท้ายเราจะเดินเข้ามาดูห้องเรียนของเด็ก Early Years กันสักนิดหนึ่งนะครับ จะบอกว่าเป็นห้องเรียนที่น่ารักมากๆเลย และคือแบบความมุ้งมิ้งจะเพิ่มขึ้นประมาณ 20 เบอร์นะครับทุกคน ดูแบบดูขนาดเก้าอี้สิ คือแบบน่ารักมากอ่ะ ในห้องเรียนของ Early Years เนี่ยเด็กจะน้อยลงไปอีกนะครับทุกคน คือจะอยู่แค่ประมาณ 15 ถึง 18 คนเท่านั้นเองนะครับ ภายในห้องเนี่ยจะไม่ได้มีแค่เฉพาะโต๊ะสำหรับนั่งเรียนแล้ว ก็จะมีมุมสำหรับแบบให้เด็กเขามีกิจกรรมทำ มีมุมอ่านหนังสือ มีมุมแบบ cooking นะฮะ มีมุมของเล่นต่างๆนะครับ เด็กๆสามารถหยิบออกมาเล่นแล้วก็เอาไปเก็บที่เดิมได้นะครับ รวมถึงว่าด้านข้างเนี่ยตรงนี้จะมีประตูที่สำหรับเปิดออกไปยัง terrace ด้านนอก เมื่อเปิดออกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่แบบ semi outdoor ที่แบบเด็กๆ สามารถวิ่งออกไปวิ่งเล่นได้ระหว่างที่อยู่ในห้องเรียนนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันฉลาดมากเลย คือเขามีการสร้างห้องน้ำไว้ภายในห้องเรียนด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งห้องน้ำจะแชร์กันระหว่างห้องเรียน 2 ห้อง สาเหตุที่เขามีห้องน้ำภายในตัวเนี่ยคือเขาบอกว่าการที่คุณครูคนหนึงจะต้องพาเด็กไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันเสียเวลาสำหรับคลาสมากๆนะครับแต่มันจะดีกว่ามากถ้าเกิดแบบคุณครูสามารถดูแลเด็กๆ ที่เข้าห้องน้ำไปพร้อม ๆ กับดูแลเด็ก ๆ คนอื่นที่อยู่ในห้องได้พร้อมกันด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราได้เดินชมโรงเรียนซะทั่วเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าเด็กๆของโรงเรียนนี้น่าอิจฉาจริงๆนะครับคือผมยังรู้สึกว่าอยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งมาสมัครเรียนใหม่เลยนะครับมีอีกห้องหนึ่งนะครับที่อยากจะพามาดูก็คือห้องนี้ครับห้องนี้คือห้อง Headmaster Office หรือห้องของอาจารย์ใหญ่นั่นเอง อาจารย์ใหญ่ของที่นี่คือครูทอมนะฮะโทมัสแบนยาร์ดนะครับเขาเป็นคนอังกฤษนะฮะประวัติการศึกษานะครับไม่ธรรมดาเลยนะฮะเรียนจบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะครับหลังจากนั้นไปต่อ PGCE หรือว่า Certificate of Education จากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเลยนะครับ ก็คือจบด้าน Education มาโดยตรง แล้วครูทอมเนี่ยเคยเป็นรองอาจารย์ใหญ่ที่ King's Wimbledon แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขายังไปเป็น Head of International School ที่ King's ที่ไปเปิดที่จีนนะครับ ก่อนที่จะมาอยู่ที่เมืองไทยแห่งนี้นะครับ โดยปกติอย่างที่เรารู้ๆกันเนี่ย โรงเรียนนานาชาติส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เป็นผู้บริหารหรือเจ้าของโรงเรียนเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ที่จะนำเด็กมาฝาก หรือว่านำเด็กเข้ามาเข้าโรงเรียนของตัวเองใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่ King's Bangkok เนี่ย คนที่มีอำนาจในการเลือกเด็กเข้ามาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้มีเพียงคนเดียวนะครับ นั่นก็คือครูทอมนั่นเองนะครับ ซึ่งครูทอมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เอาใจใส่เด็กๆทุกคนมาก แล้วก็จะเป็นคนที่สัมภาษณ์ผู้ปกครองของเด็กทุกคนเลยนะฮะ ในการที่จะรับเข้าเรียนที่ King's Bangkok แห่งนี้นะครับผม และนอกจากครูทอมนะฮะ ยังมีผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสสนทนาด้วยนะครับ นั่นก็คือศาสตราจารย์พิเศษ ดร. สาคร สุขศรีวงศ์นะครับ ซึ่งเขาเป็น Chairman of Executive Committee ของ King's Bangkok แห่งนี้นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งใน Founding Member ของคนที่นำ King's Wimbledon มาเปิดที่เมืองไทยเลยนะฮะ คือเขาบอกว่าเด็กคนหนึ่งที่เข้ามาเรียนที่เนี่ย เขาขอแค่ 3 อย่างเท่านั้นนะครับ อย่างแรกเนี่ย คือเด็กคนนั้นน่ะจะต้องแฮปปี้ คือเด็กจะต้องมีความสุขในระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียน อย่างที่ 2 คือเด็กจะต้อง busy คือมีอะไรทำตลอดเวลา ซึ่งสิ่งที่เขาทำมันจะเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กและการเรียนรู้ของเขา และอย่างสุดท้ายคือ polite นะครับ คือเด็กจะต้องมีความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน เรียนรู้ที่จะอยู่กับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งก็เป็น 3 คำที่เรียบง่ายแต่ก็ใจความครบถ้วนสมบูรณ์มากๆนะฮะ และผมก็คิดว่าเด็กคนนึงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ในการที่เขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง King's College International School Bangkok นะครับ ที่เปิดโอกาสให้บูม ธลิตและทีมงานเอาเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ตอนหน้าจะพาไปที่ไหนอีกต้องโปรดติดตาม วันนี้บูมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ນີ້ກໍຊິເປັນໂຮງຮຽນແຫ່ງໜຶ່ງເນາະ ໃນປະເທດໄທທີ່ມີຄ່າເທີມແພງທີ່ສຸດເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າໃນໂຮງຮຽນຫັ້ນມັນມີຄວາມທັນສະໄໝຫຼາຍ ແລ້ວກະມີຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ເຮັດໃຫ້ນັກຮຽນທີ່ເຂົາເຂົ້າໄປຮຽນຫັ້ນ ຮຽນຮູ້ໄດ້ໄວໄດ້ງ່າຍ ເພາະວ່າໃນໂຮງຮຽນນີ້ມີອຸປະກອນແບບທັນສະໄໝ ເດັກນ້ອຍທີ່ເຂົ້າມາຮຽນເຂົາກະມີຄູ ຫຼືວ່າອາຈານເອົາໃຈໃສ່ດີເນາະທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກະເປັນໂຮງຮຽນທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນປະເທດໄທເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ຊິເປັນໂຮງຮຽນ King Bangkok ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍຈົບໄປເນາະ ສອນກໍຕ້ອງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ ແລ້ວມາພົບກັນຄລິບຕໍ່ໄປເດີທຸກຄົນ. ກາບສະບາຍດີ.